เมื่อวันที่ 18 มีนาคม ร้อยตำรวจโทกิติภูมิอักวิทยานุกูล รองสว สอบสวน สภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกชั้น 2 ตึกอำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทพลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีพันตำรวจโทชัยรัตน์ประสานพันธ์รองผกป.สภ.เมืองอุดรธานีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพันตำรวจเอกอารีสินธุรารองนายกเทศมนตรีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีพร้อมรถดับเพลิง4คันปภ.อุดรธานีอาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมรุดไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบเป็นตึกอำนวยการ7ชั้นอยู่บริเวณด้านหน้าติดถนนพนิยมชั้น1เป็นห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินมีการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงและตรวจผู้ป่วยนอกที่มาใช้บริการชั้นที่เกิดเหตุอยู่ชั้น2เป็นชั้นที่ใช้บริการตรวจแยกประเภทและจ่ายยาไฟกำลังลุกไหม้โดยต้นเพลิงอยู่ที่เบรกเกอร์และตู้ควบคุมโรบอทห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกเจ้าหน้าที่ถังฉีดดับเพลิงโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่หลังจากสกัดเพลิงไม่ให้ลุกไหม้ได้แล้วเกิดกลุ่มควันจำนวนมากจากห้องที่เต็มไปด้วยยานานาชนิดเมื่อยาเจอความร้อนและน้ำทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอมโมเนียส่งกลิ่นฟุ้งกระจายหนาแน่นไปทั่วบริเวณทำให้นักผจญเพลิงที่ไม่ได้ใส่ชุดเฉพาะดับสารเคมีถึงกับสำลักแอมโมเนียออกมาอาเจียนนักผจญเพลิงสารเคมีได้เข้าไปตัดตั้งอุปกรณ์ดูดควันระบายอากาศและส่งนักผจญเพลิงเข้าไปสกัดเพลิงจนสงบ หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ซึ่งพบว่าต้นเพลิงอยู่บริเวณเบรกเกอร์ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกซึ่งมีการติดตั้งหุ่นยนต์จ่ายยา pharmacy robot ถูกไฟไหม้เสียหายซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ด้านพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีเปิดเผยว่าเหตุเกิดราว 2 ทุ่มเศษบริเวณห้องจ่ายยาชั้น 2 เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้รับแจ้งจากรพอุดรธานีว่าได้นำเอาระบบการจ่ายยาด้วยหุ่นยนต์ pharmacy robot ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ซึ่งต้นเพลิงเกิดบริเวณจุดควบคุมระบบหุ่นยนต์โดยระบบนี้เพิ่งนำมาทดสอบใช้ไม่นานยังต้องรอยืนยันการตรวจสอบอีกครั้งเบื้องต้นที่เข้าไปตรวจสอบด้วยตนเองจะเป็นบริเวณตู้ของระบบ ขณะที่รพอุดรธานีร้องขอให้มีการย้ายยาที่ต้องเก็บในความเย็นไปเก็บรักษาไว้ในที่เหมาะทั้งนี้รับแจ้งจากรพอุดรธานีว่าได้ทำตามแผนเผชิญเหตุทุกขั้นตอนมีการย้ายผู้ป่วยซึ่งมีจำนวนไม่มากออกไปแล้วไม่มีผู้บาดเจ็บตอนนี้พนักงานสอบสวนได้เข้าควบคุมพื้นที่เปิดให้พิสูจน์หลักฐานเข้าทำงานรวมกับเจ้าหน้าที่เทคนิคของหุ่นยนต์จ่ายยา ด้านนพโอฬารวิวัฒนาช่างรองผอ.รพศูนย์อุดรธานีตอบข้อซักถามว่าเหตุเกิดบริเวณห้องจ่ายยาชั้น 2 อาคารอำนวยการและอุบัติเหตุยังไม่ชัดเจนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดบริเวณไหนรวมทั้งกรณีหุ่นยนต์จ่ายยาที่เข้ามาทดลองใช้จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนขณะนี้เรากำลังสำรวจความเสียหายว่าจะสามารถเกิดบริการส่วนไหนได้หรือไม่สามารถบริการส่วนไหนได้คาดว่าพรุ่งนี้จะสามารถเกิดบริการได้บางส่วนอาจจะมีปัญหาด้านบริการสักหน่อยจึงขอฝากไปถึงผู้รับบริการจะมาในวันพรุ่งนี้โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานียังเปิดให้บริการตามปกติ แต่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกมากนักเราจะพยายามบริการอย่างเต็มที่ให้ใกล้เคียงกับการบริการปกติมากที่สุด